Paper bags and plastic hearts, all our belongings in shopping carts. Goodbye.
สวัสดีกันด้วยนะนี่ก็คือรายการOmKungTVนะฮะ วันนี้เราจะมาแนะนำเซิร์ฟเวอร์ MC-AlicePack กันนะฮะ MC-AlicePack นะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของผมเองนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะฮะก็ เนี่ยเขียน register ไปนะฮะ แล้วก็ password ของคุณนะครับ เช่น 956เนี่ยอย่างนี้นะแล้วก็จำ321แล้วก็ enter โอเค เสร็จแล้วคุณก็ เดี๋ยวลืมรหัส 956321 9 956321เมื่อคุณออกเกมแล้วเข้ามาใหม่ คุณก็เขียนอย่างนี้ 92นะฮะไม่จำเป็นต้องรหัส อันนี้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ รหัสอะไรก็ได้ คุณจะใส่1 2 3 4ก็เรื่องของคุณนะครับ ต่อมา โยนทิ้งไปครับ ต่อมานะครับ นี่ แอดมินคนใหญ่นะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับเราเล่น นะแอดมินคนใหญ่ก็คุณจีนนะครับ ส่วนแอดมินต่อมาก็ผมกับคุณบลุกนะครับ ส่วน ต่อมาก็ จิมมี่01เป็น staff นะครับ staff ก็ email 82ผู้จัดการระบบนี่ขอบคุณมากนะครับโอ๊ตคราฟ นะฮะโอเค ตรงนี้คือจุด spawn นะครับ เดินต่อมา free item free item ชิง อาจจะ นี่ก็กดแม่งนะครับ กด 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 โอ้โยนทิ้งครับ ทิ้งไป นี่ครับของฟรีก็มากดได้ครับ อันนี้ชื่อเกาะใช่ป่ะ เกาะหนัง นะครับเดี๋ยว ถอดนี่ไม่ได้ นี่ถอดต้องเลเวอร์ครับ ขยับขึ้น แล้วก็ขึ้นมาหนึ่งขึ้นมาก็ MC-AlicePack นะครับ ก็ Ender Chest เก็บได้ตามบายครับ ดีคุกนี่ มีที่อะไรเนี่ย คือ spawn นี้ผมไม่ได้สร้างนะ อันนี้ก็ enchant นะครับ enchant stick เราต้องหาวิธีขับไล่ครับ Enchantment knockback 100ครับ นะ เดี๋ยว knockback มันขึ้นได้ปะเอาแบบสุดเลยอะ เนี่ย127 มา โอเค ดูต่อ ถามนี่ไม้อะไรเดี๋ยวโชว์เมฟ อ่ะไม่มีอ่ะ ดู ชิง ชิงไงครับทุบบอก ก็ขึ้นมาเดินต่อนี่ครับ warp zone นะครับ มีสร้างบ้านอะไรพวกนี้ อ่ะ ฆ่าซอมบี้ เซิร์ฟนี้มี plugin ก็ นี่ครับ shop plugin shop นะครับ เดี๋ยวเสกให้ดู OLY โอลิมเปีย อันนี้ไม่ใช่เป็นรูปร่างอย่างนี้เนี่ย คือนี่ texture pack ถามว่า texture pack ใครสร้างวะ texture pack ก็ texture pack ไม่บอก ใช้คนเดียว ใครทำวะ มา ใครทำมาเนี่ย ชิง ชิงนี่อ่ะ ใครทำก็ไม่รู้ อันนี้ก็ shop นะครับ อุ้ย ตกใจ มันซื้อได้ครับ เพชร diamond โคตรโหดเลย นี่อะมึง หมดแล้วนะครับ สลาย ปิ้ง โอ้ อีดีเด้ อ้าว ไม่หายเหรอ อ๋อ เดี๋ยว โอเค ก็หมดแล้วนะฮะสำหรับเซิร์ฟนี้ก็เข้ามาเล่นได้นะฮะเดี๋ยวจะทิ้ง IP ไว้ให้ทางด้านล่างนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่สวยไม่สวย ชึบชึบชึบนี่ โอเค เดี๋ยวเดินหน่อยเดินหน่อย ให้มันเห็นให้มันเห็น เอ้ย โอเค โอเคนะฮะก็ไว้มาเล่นกันได้นะฮะก็ เจอกันได้นะครับเซิร์ฟนี้นะฮะเดี๋ยวจะทิ้ง IP ไว้ทางด้านล่างนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ